เหลือเกินที่ถูกคนเอิ้นว่าเราน้อย ซ้ำจะตามบ่อยๆ
ไม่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 คุณเตอกินแล้วแม่
เนี่ยมัน
กินอะไรกันคุณเตอ
ก็เลยบ่ได้ใส่สูทสงกรานต์สงหยัง
รู้สาได้สุดใหม่เสือสีเขียวหมิ่นอย่างดี
นั่นล่ะบ่ซื้อมาฝากฉันหลาย
ก็เบิ่งเงาดากโบกดากเจ้าของแน่ที่เอาหยัง
โอ้ย
มาให้ ไปหาใส่ผ้าถุงคุณมึง
เอา
แม่
มาบ่ดีแต่อีนี่
ใส่ซุม นี่รุย
เห็นบ่
แล้วมึงใส่เห็นอย่างมึงคือมาถอดออกเกิดกูถามเลย
เอา กูก็เลียนขึ้นมาเนี่ยกูก็บ่ได้ถอด
นั่นก็จมปวดขาปวดตีน
ให้กูใส่นะกูบ่ได้ใส่
โอ้ย
เทือนบ่ได้ขึ้น
เด้าบัดนี้เด้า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 
มือไปปักตะไคร่นะจ้าว่าซั่นพี่ไก่ว่า
ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่เข้าใจไหมแล้วนี่ก็ติงยังไงยังไงยังไง
เขาหลอกว่าซุ่มนี้ในแรงกันทั้งรถ น้องเพลงพิมรดาจะมาในผลงานเพลง
เฮ้ยใจบังไฟแสง
ลองสิล่ะ
ชอบเลยเขาเนี่ย
แน่
เอาหน้าเอาหน้า
จ้า ค่ะ จ้า โอเคเดี๋ยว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 ไปรับแอดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน ไหน สวัสดีค่ะฝนตกค่ะตอนนี้ สวัสดีค่ะ โอ้ยหุ่นดีมาก อิจฉาหุ่นดีจังเลย ขอบ ขอบคุณนะคะขอบ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารีวิวให้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณเดี๋ยวแพลวไปเดี๋ยวแพลวไปรับรับแอดก่อน แท็กมาเลยนะ ค่ะค่ะได้ค่ะ บ้านสวยไหมคะ โอเค เลิศ <laughs> โอเค ดีค่ะ
ได้ไป มันไปพักบ้านบ่
หน้าฝนหน้าเอ้ย
แมนคุณแม็กเจษลิน
ไป
เอาเขาค่ะ
อ๋อดารานั่นบ่
เออ เลิศ
มันคือได้ไป
เอา เพื่อนอันหูจ้ากันกับน้องอันกำลังหาบ้านทายงานพอดีไง มาที่นี่ เพิ่นก็เลยแนะนำบ้านแพร่ผ้าให้ อืม
เธอเป็นแบบมันเกินไป เธอเป็นเวลาทั้งหัวใจ
อืม มาหมอน้ำพี่น้องไหม
โอ้ยฝนตกอ่ะเป็นไงบ้าง
ฝนตกค่ะอยู่ในรถค่ะ
โอ้ยให้กำลังใจ
เจ้าพาว
บอกบอสด้วยให้กำลังใจ
ขอบคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทำขยะก่อน
พายุมันถล่มอ่ะเพื่อนไปรอหน้าเวทีกันเต็มเลย
โอ้เสียดายค่ะ
แม่
เล่นคือเก่ามือนี่จ้าเล่นคือเก่าฝนเศร้านี่เล่นคือเก่า
อุตส่าห์อุตส่าห์บอกเพื่อนว่าไปรอเลยนะให้ไปรอทุกคนเลยนะ นาทีหมอลำวงใหญ่จะไปบ้านเรากันบอกงี้
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้ยให้กำลังใจเด้อขอให้ฝนหยุดตกเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ฝนหยุดตกเร็วๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจค่ะ บอกบอสเลยค่ะ
จ้า
ให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณแม่ขอบคุณนะเจอกันที่ชลบุรีค่ะ
ให้กำลังใจนะ ยี่สิบที่ปลวกแดงยี่สิบหกที่เกาะลอยศรีราชา
<laughs> เลิศ โอเค เจอกันค่ะ
โอเค จ้า
ดีค่ะดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะลุยบาย
ใส่ละเพิ่นแอดเฟซมากขอคือว่าเจอบัดนี้ หืม ใส่ละ อืม อ่าเจอแล้ว นี่ไง นี่เดี๋ยวเธอเป็นไปถ่ายแบบที่บ้านกัน
อืม
เกิดบ่ หุ่นดีเนาะ
อืม
เลิศ
คนสวยด้วยฉันเลย
ค่ะ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้ม จิ้มได้ไหม เอาเขามุมไผ่มุมมันแล้วพี่น้อง ไปขี่บนยอดแล้วล่ะ เบิ่งคลิปนี่หัวแล้วหัวอีก <laughs> หอดใจแล้วสั่นยังหอดใจแล้ว จะหมดกี่ทุ่มเหรอฮะ ดูพยากรณ์ เศร้าไป เอ้ยปากห้องบึมบึมอยู่ ในนี่มันบอกว่ามันสิเศร้าตอนหกทุ่มเลยล่ะ ในนี่น้องว่าน้องสิเศร้าตอนหกทุ่ม โอ้ยเนาะ
บ่ได้ไปจุดธูปบอกเพิ่น หม้องรักษาบ้านรักษาเมืองเขาเจ้าเหมือนกันเนาะตอนนั้นเขามาฮอด
เขาเจ้าก็เฮ็ด แต่ว่าไทบ้านเขาเจ้าก็เฮ็ด
เออแต่ว่าได้บ้านเขาเจ้าไปจุดแต่เฮาบ่ได้เข้าไป
อืม เอา เฮ็ดหยังมานี่ดึง นมบ่มีก็ดึงขึ้นเอา
แม่เสือสาว
ซ้ายอันนั้นซ้ายเสือลูกยัดเข้าไป
มีตาสวย
Originally
ยามเธอยิ้ม
เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว เสน่ห์แรงน่าลงลิง
ชิมได้ไหม
ชิมได้ไหม
เอาก็เอามาตะพูดหลาน
ซื้อมาบ่นี่
แม่ค่ะ แม่ค่ะ
เพิ่นเอามา
อันพี่ทางเหนือใช่ไหมเนี่ย
โอ้มันเอามา
ฮะ
พี่ทางเหนือ
เอาผีทางใดก็สิคือกันเบิดตัว ผีทางเหนือก็สิว่า เจ้า
พ่อแม่ค่ะเขาจะตั้งตัวไงมา
โอ้ย
บ่ได้วางเจ้าได้หลับมาขึ้น
ผีทางเหนือแต่ง
บ่วางได้นางไห้สึกๆอยู่
บ่อยฟังได้ไหมเป็นอะไร
ผีทางเหนือแต่งตัวจังไดพะนะโอ้ย
บ่วางจังไดนางไห้สึกๆอยู่
เบิ่งลูกถาม
ได้ไปหลอก
แม่เขาจะ
ข่อยเดียวเพียง
แม่บ่
แม่แม่เขาจะนะ
ข่อย
เว้ยตะยา
ข่อยตอบไปไหนเอาผีทางเหนือผีทางเหนือแต่งตัวจังไดแม่พะนะ
นี่เขาจะนะเขาบอก
โอ้
ทีมันก็ บ่มีบ่มีตัวตนมั้งล่างสีดำๆใช่ไหม
มันก็จะนะเขาใส่หมวกบอสั
โอ้ มาเด้อมาให้น้องเพลงเห็นแม่ติ
ใส่หัวสุดหมอลำบุญ
บ่ค่ะ
พี่แบบเนื้อใส่หัวสุดหมอลำ
ถ้าเห็นด้วยยาน มันขึ้นมาทำเพจอยู่ป่ะพี่เห็นอย่างบ่
หมอลำแสงทองพิสูจน์แล้วว่าบ่มีคนเป็นแม่แรง มีแต่แม่ฝน น้องน้องจ้า ไอไอจ้า จักสิตอบว่าจังไดเนาะ อืม
คนมาเต็มมาก็เลยแตกไปเบิด บ่เยอะเลย
ใช่ป่ะ
ได้บ่เยอะ
อ๋อ
บันทึกไว้ท่าแก
ใช่เลย จ้า อุ้ย สู้ให้วิวก็ไม่ยัง
แม่สวยมาก
อุ้ยเยอะมาก ให้ไปทัวร์เด้อ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
ไม่เป็นหรอ
ใส่อันไม่ขีดเธออยู่ใส่ด้วยจุดตรงนั้น
ในไปบางแสนมันตกพอดีดับ
บางบาง
อุ้ยแม่
พอดี
แม่สิลง
แม่เด้อ พี่ตั้มไม่ยังสิลงไปจุดบุก
อืม
เบิ้ง
เอาลง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านนี่เปิดบันได
แม่อยู่แม่แม่แม่ เอาแม่
โอ้ยนะพี่น้อง มานั่งที่กัน เอาน้องไม้ขึ้นเบิ่งโทรศัพท์แล้วก็ยิ้ม
บ่หนูเบิ่งอันน่ะบ่หนูคือจากว่าคำน้องเพลงบอกคือซื้อหนูก็เลยหัว No comment ก็แล้วกัน
โน้โน้ทิ้งขยะมาหาเนี่ย
No comment ก็แล้วกัน
ก็แล้วกันนะคะ
เป็นมายังหัว
ซื้อนาฬิกามาเจ็ดพันกว่าถิ่มมันของหลิน ถิ่มมันของถิ่ม
หนูผ่อนหา
สายมัน สายมันดับ ว่าหนาซื้อสีนี่เลยฮะ
เอาไอ้หนูฟรีแล้วค่ะบอส อยากจะนอนหด
แค่ โอ้ยหนาว เสือขนยาวอีฉันไปโอ้ยนี่เดี๋ยวห้ามึงว่ามันเสือขนยาวกูไปใส่อีกตัว ใส่เสื้อแขนยาวน้องซอตองดีกว่า ใส่เสื้อแขนยาวซอตองดีกว่านะใส่อบอุ่น ดีใจได้รับจดหมาย เขียนจากไอ้ละฟังไทยถึงสาว ฝากมาก็เหือห่างยาว เกาะลอยศรีราชาเจอกันวันที่ยี่สิบหก โอ้ยเนาะ คิดว่าจังไดเนาะพี่น้อง อย่าใจร้ายกับพวกเรานักเลยนะฝน คุณฝน อยากล่ำแล้วอยากล่ำ แล้วอยากล่ำแล้ว นี่เดี๋ยวมองเขาจะ add เฟซมาเป็นสิบัดนี้ มึงกันนะผู้ใด add เฟซมาเนี่ยนี่ ผู้ใดนอนนี่นอ ผู้ใด add เฟซมาเนี่ยนอ ผู้ข่อยอันจะเฮ็ดหยังให้หมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าก็บ่ไปใส่หมู่เจ้าก็เบิ่งอยู่นี่เนาะ อืม พี่น้องเอ้ย อุ้ยฟ้าห้อง อยู่ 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 หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี อ้าแห่งฝนแห่งฟ้าห้องพี่น้อง
เนี่ยค่ะถ้าถ้าหนามันตกแห่งค่ะจะมันบริ
ตอนนี้ก็ยังตัวเขาอยู่แม่นบ่ เลิศ เอ้ย